สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อาจจะแหกปากเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีไมค์ <laughs> วันนี้ป้าส้มจะมา เปิดกล่องค่ะ ไม่มีอะไรทำสั่งของทางเฟซอย่างเดียวนะคะ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวลูกดูค่ะ สั่งต้นไม้นะคะ ดูเขาเขียนบอก ห้ามกลับด้านต้นไม้มูลค่าสูงขนาด ว่าซาน เว้าดังบ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลูกได้ยินนะคะ มาดูกัน ปลูกไปก็ตายไปนะคะ ตายไปแล้วก็ซื้อแล้วก็ปลูกแล้วก็ตายนะคะ ศึกษามันไปค่ะ มาดูว่า อุ้ย มาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ได้ยินไหมคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ โอ้แพ็คมาดีมากเลย เพจนี้เขาทำมาดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ป้าส้มซื้อยกกล่องนะคะ ซื้อยกลัง ซื้อเหมายกลังเลย ไม่ได้เลือกสายพันธุ์นะคะ เขาบอกว่ามีไม้ราคาสูงด้วย สวยไหม อู้ เพื่อนๆค่ะ อู้มันตีลังกามาด้วย สวยอ่ะ กระถางหนูอยู่ไหนอะเนี่ย หนูตีลังกามาเนี่ย อุ้ย มีความสุขมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีละต้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ได้50ต้น 1,800 ราคา 1,800 ยกลังนะคะแต่ถ้าไปซื้อตามเพจที่เขาขาย ทีละต้นอ่ะบางต้นก็100กว่าบาท บางต้นก็ประมาณ80บาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แต่อันนี้หนึ่งลัง 1,800 บวกค่าส่งแล้วได้50ต้นก็ตกต้นประมาณ35บาท เรายังไม่กล้าซื้อแบบ ป้าส้มเคยซื้อต้นหนึ่ง300กว่าบาทอ่ะ380ปลูกได้ 2-3 วันอ่ะยอดเน่า ก็เลยลองซื้อแบบยกลัง อันนี้คือต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นที่เมืองนอกเขาก็จะเรียกแบบว่าต้นเงินต้นทองอ่ะต้นแบบ ไม้โชคลาภอะค่ะ ออกมาทีละอันก่อน เห็นไหมคะ ลูกรู้ไม่ได้นะคะเนี่ย เปิดกล่องค่ะเปิดกล่อง เอาออกทีละกระถางกระถางเขาเล็กจิ๋วเดียวนะคะ แต่ก็เขาก็จะแข็งแรงแล้วนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ ชื่อดาวินชีนี่แหละ ประมาณนี้แหละ มัน ก็สวยนะสวยไหม ชอบ ความสุขอะ เดี๋ยวขอมันเยอะเกินเดี๋ยวป้าส้มขอแกะกล่องก่อนนะคะเดี๋ยว ดูกัน แกะกล่องเสร็จแล้วตอนนี้ป้าส้มก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ป้าส้มย้ายขึ้นมาบนบ้านนะคะ ที่ระเบียงชั้น2บ้านป้าส้มเอง ป้าส้มปลูกแบบรวมๆค่ะ ไม่ได้เอาทรายปิดนะคะไปได้เคล็ดลับมาใหม่ว่าปลูกยังไงไม่ให้เน่านะคะคือเราเอามาถึงปุ๊บเราปลูกกับดินภูเขาไฟค่ะ ไม่ต้องใส่ดินปลูกแคคตัสอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยนะคะเพราะว่าเขาเน่าค่ะป้าส้มลองปลูกแล้วเน่าค่ะ อันนี้คือเราก็เอาออกจากกระถางแล้วเราก็ปลูกใส่ดินภูเขาไฟเลยแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทางเพจเขาบอกว่า ถึงต้นเขาจะเหี่ยวเขาจะมีรากอากาศอะค่ะปลูกเสร็จแล้วเราก็ ทิ้งไว้ประมาณ15วันค่อยมารดตอนแรกกับป้าส้มที่คราวแล้วที่ของป้าส้มที่มันเน่านะคะ เพราะว่าป้าส้มปลูกเสร็จแล้วป้าส้มใส่น้ำเลยค่ะ แล้วก็2 วันรดทีนะคะ ดูความฉลาดนะคะ เสร็จแล้วสรุปคือ เด็ดสมองเท่งค่ะเน่าหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ไปคุยกับทางเพจเขาก็บอกว่าเนี่ย ให้ปลูกแบบ ใส่ดินภูเขาไฟล้วนแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะให้เขาปรับสภาพของตัวเขาเองประมาณ2 อาทิตย์เราเขาสามารถอยู่ได้แบบ1 เดือนเลยโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพิ่งรู้นะคะกว่าจะรู้ก็หมดตังค์ไปเยอะแล้วค่ะโอเคพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะนะคะเฮ้ยมือนี้ก็ ผสมให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ที่ผสมปลูกเสร็จแล้วนะคะ กระถางถ้วยซุปในครัวไม่เหลือแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ปลูกเรียบร้อยนะคะย้อนแสงนิดๆสวยไหม สวยเนาะแกะกล่องแล้วก็ปลูกเพราะว่ากะว่าจะทำปลูกให้เพื่อนๆดูทุกคนก็คงปลูกเป็นหมดอะค่ะง่ายๆนะคะ ออกจากกระถางแล้วก็จิ้ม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 ลงไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายอันนี้ป้าส้มก็จะรอดูเขานะคะว่า อีก1 เดือนหรือว่า15 วันถึงจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะหลังจากปลูกเสร็จค่ะ สวยไหม สวยเนาะ ตายก็เยอะนะคะ <laughs> ไอ้ปลูกรอบแรกตายไปเกือบหมดนะคะ นี่ไอ้ที่รอบแรกของป้าส้มอ่ะต้องป้าส้มย้ายขึ้นมาที่ระเบียงมันจะได้แดดตอนเช้านะคะตรงนี้ เนี่ยอันนี้ในของเก่านะคะ เดี๋ยวค่อยให้มาดู อันนี้ของใหม่ค่ะน้องใหม่เพิ่งรับมานะคะโอ้ยย้อนแสงปะเนี่ย ได้มาใน ถ้วยสลัดถ้วยซุปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามีค่อยซื้อมาให้จาก ลำปางนะคะ ตั้งแต่เขายังไม่เสียชีวิตค่ะเมียเอามาเจาะตูดทำเป็นกระถางดอกไม้หมดแล้วนะคะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้กับคุณชมพูนะคะ สวยไหม สวยเนาะ เนี่ยค่ะเคล็ดลับในการปลูกแคคตัสนะคะเพิ่งรู้นะคะแต่กว่าจะรู้ก็หมดเงินเยอะแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมาลุ้นดูน้องๆค่ะว่าจะรอดไหมนะคะ คิดว่ารอบนี้น่าจะรอดค่ะไม่น่าจะร่วงนะคะแต่รอบที่แล้วร่วงเยอะมาก ซื้อต้นแพงด้วยแต่ตอนนี้ก็คือถึงเขาจะร่วงก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันตกประมาณต้นละ35 บาทแต่ก็ มูลค่ามันไม่ได้มีอะไรในทางจิตใจเท่าไหร่แต่ว่าเสียใจตรงที่เรา ทำให้เขาตายนี่นะคะ คือความเสียใจที่สุดนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ